มาครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีชาวติดเล่นทุกคนทุกขั้นทุกขั้นทุกคนด้วยนะจ๊ะเฮ้ยวันนี้ครับผมมีเทคนิคดีๆมานำเสนอแล้วครับผมจะเรียกว่าเป็นเทคนิคดีๆหรือว่าเทคนิคขี้เกียจส้นตีนก็ได้นะครับผมโอ้โห มาโอเคสาระเลยสาระเลยก็คือวันนี้ครับผมจะมาแนะนำเทคนิคการเล่นเกมรับด้วยเพื่อนๆว่าการเล่นเกมรับเนี่ยของเราเนี่ยมันควรจะเล่นยังไงนะมันควรจะแบบดักบอลดีไหมหรือว่าการคุมพื้นที่ดีหรือเปล่านะครับผมมันก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยเพื่อนๆการเล่นเกมรับอะนะแต่รูปแบบที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับผมก็น่าจะรู้มืออยู่แล้วนะว่าผมแบบมันสไตล์ไหนอะคือผมแม่งสไตล์ดุดันว่ะ นะโอเคครับผมเข้าเรื่องเลยแล้วเพื่อนเห็นตัวนี้ไหมนี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ ตัว tackle นี่เฮ้ยมึงเอาบอลไปดิไอ้สัตว์ นะนี่ตัวนี้ครับผม นี่อ่านจังหวะแล้วกดตัวนี้ครับผมนี่คือการเล่นเกมรับที่โหดที่สุดนะ ที่คือที่ผมเรียนรู้มานะการเล่นเกมรับแบบเนี้ยคือแม่งโหดสุด นะเนี่ย คืออ่านให้ขาดมึงเอาบอลไปมึงเอาบอลไปมึงเอาบอลไปดิ นี่โอ้ยังแย่งบอลกูไม่ได้อีกเฮ้ยเอาไปดิพี่ชาย พี่ชายพี่ไม่เอาอ่ะ โอ้ อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูคือเราเล็งแม่นๆแล้วเราก็กด tackle คือการที่มีเกมรับที่ดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะวันนี้ต้องยอมรับก่อนนะครับผมเทคนิคนี้ไม่มีใครสอนหรอกนอกจากผมอะนะคือผมเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถไงผมก็เลยแนะนำมาบอกเพื่อนๆนะเว้ย นะ โอเคแล้วเรามารับชมกันเลยครับว่าการเนี่ยครับผมการสกัดอะดูดิเราต้องสกัดให้อยู่นะ โอ้แน่นอนจริงโอเคแล้วเราไปรับชมเลยครับผมการเล่นเกมรับอย่างเงี้ยมันจะสามารถทำให้เราชนะได้หรือเปล่ามึงสามารถอาจจะขึ้นดีหนึ่งได้เลยอะนะถ้าเกมรับมาโหดจริงอะนะครับผมไป มาครับผมเข้าสู่เกมครับกับเทคนิครับสุดยอดครับผมกับการเล่น เล่นเกมรับนะครับผมนะ มาดูกันที่ว่าการเล่นเกมรับของผมเนี่ยมันจะสามารถนำชัยชนะมาให้ดูได้หรือเปล่านะครับผม คือการที่มีเกมรับที่ดีเนี่ยเราควรมีวินัยนะการอ่านเกมมีวินัยนี่สำคัญนะ การมีวินัยในการเล่นเกมรับเนี่ยคือมันสุดยอดนะเพื่อนๆมันสามารถทำให้เราเนี่ย มาสู่ชัยชนะได้นะเว้ย คือถ้าเกมเรารับเราดีสักอย่างอ่ะเราก็จะไม่เสียประตูไงนะมันคือกุญแจแห่งชัยชนะนะครับผม นะเฮ้ย การอ่านเกมมันต้องมี แล้วเราต้องกะระยะดีนะเพื่อนๆนะคือแบบกดมั่วซั่วไม่ได้นะเว้ย ไม่นั้นเดี๋ยวแดงนะ นี่ต้องกะระยะดีๆเนี่ยเพื่อนๆ คือเรา ต้องวิ่งใส่แล้วเราก็มั่นใจอ่ะเราต้องมีความมั่นใจระดับหนึ่งอ่ะว่าแบบจังหวะเนี้ยเราต้องอยู่อ่ะมันต้องอยู่อ่ะแต่แม่งเกมกระตุกอีกแล้วไอ้สัตว์ นะคือกลับมาเล่นกี่รอบกี่รอบเนี่ยกระตุกทุกรอบ ไอ้เหี้ย นะ คือมันกระตุกไปไหนเนี่ย อ้าวคือเราไม่เล่นเกมรับเราก็เล่นเกมรุกดีครับ นี่ รุกไม่เอารับไม่ได้เรื่องครับผม แต่ตอนเนี้ยคือเน็ตไม่ได้เรื่องที่สุดละ คือเน็ตบ้านกูมันจะกระตุกอะไรทุกวันวะ ถามจริงเหอะ นี่ครับผมเกมรับของผมนะ match up ไม่ต้องเราอ่านเกมพอนี่อย่างตัวนี้มาส่งตัวนี้แน่เอาผมสวิตช์ตัวทำไมอ่ะ เฮ้ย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 โอ้โหเกมไม่กระตุกอะไรนักหนาวะ อย่างเงี้ยสวนดิ จากเกมรับมาแล้วก็สวนดิ โอ้ยโอ้โห เนี่ยครับตัวนี้ผมดักเลยตัวเนี้ยผมดักเลยตัวเนี้ย เนี่ยผมวิ่งแล้วเนี่ย ผมเตรียมหวดแล้ว อันนี้คือเจอแบบ เหมือนเขาอันนี้คือพูดตามตรงคือเหมือนเขายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะตัวเนี้ย ถ้าเจอแบบโหดๆอ่ะ เจอแบบพอเป็นๆอ่ะคือมันเล่นดีๆนะ คือผมตัดได้หมดอ่ะ นะครับผมอันนี้คือขนาดไม่ได้กดใช้สูตรใช้อะไรเลยนะ คือผมยังไม่ได้กดสูตรกดอะไรเลยนะเว้ยที่ผมสอนไปอ่ะ คือผมยังแย่งได้อ่ะ นี่จังหวะนี้นี่อย่างนี้เลย เอาให้อยู่นี่ ทีเดียวเอาให้อยู่ครับผม ทีเดียวต้องเอาให้อยู่ นะ คือถ้าเราไม่หนักอ่ะ ถ้าเราเล่นไม่หนักอ่ะเราจะเจ็บเองเข้าใจปะ นี่ เข้าใจมงเข้าใจปะอะไรของมึง โอ้โหแต่มึงจะกระตุกอีกแล้ว ดูตัวนี้นะ เคยขาหักวะจ้า เคยหาหักวะจ้าเคยหาหักก็เปล่า นี่ต้องอ่านเกมที่สำคัญนะเมื่อกี้คือผมเตะให้กดให้ดูคือมันการเตะมั่วนะ การที่เราเสียบมั่วเงี้ยมันไม่ได้ประโยชน์นะครับผมประโยชน์สูงสุดนี่คือการ <coughs> เราต้องอ่านเกมให้ดี เนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ย โอ้ไอ้บักอันนี้เขาเล่นอะไรของเขาว่าเหมือนเขาเล่นเป็นว่า เจอป๋ายิงเลยนะเนี่ยป๋าบอกไว้ก่อน ถ้าป๋าเอาจริงนี่ไม่มีใครเอาป๋าลง นี่ต้องเสียบดักให้ดีนะครับผม เราต้องวิ่งหลักเราต้องอ่านเกมนะการอ่านเกมมันสำคัญ นี่จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละโอ้โหที่พลาดไปนิดเดียว ที่พลาดไปนิดเดียวครับผม แม่ คือแบบขาดกันแบบแค่ก้าวนิดเดียวอ่ะอู้กูจะบ้ามาผมต่อครึ่งหลังครับ ก็คือการเล่นเกมรับของเราเนี่ยแม่งมันยังไอ้นี่เลยอ่ะ มันยังยิงเราไม่ได้เพื่อนๆดูดิเกมรับเรามันโหดขนาดไหนอ่ะ ก็คิดดูเอา นี่ขนาดไม่แทบไม่ได้กดสูตรเลยเนี่ย ถ้ากดสูตรนี่จะขนาดไหน แล้วบอกเลย step เนี่ยคือ เกมเนี่ยกดเสียบไงก็แทบไม่มีใบแดงเลยเพื่อนๆ คือผมหลายหลายรอบแล้วยังไงก็ไม่แดงนะคือระบบเขาทำมาดี นะครับผมนี่ ตัดให้อยู่ดูยังไงก็ไม่แดง นะนี่แค่เตือนนะดูดิ เล่นอันตรายขนาดนี้มันจะแค่เตือนอ่ะคือเกมนี้เขาแบบอารมณ์อร่วยจัดแต่เพื่อนๆนะ คือการจะตัดเกมเนี่ยเราต้องตัดให้อยู่ในเมื่อระบบเกมเขาส่งมาอย่างเงี้ย คือยังไงมันก็ไม่แดงเพื่อนๆคือขอให้เสียบแม่นๆเอาให้อยู่แค่นั้นแหละมันจะแหยงเว้ย รู้จักป่ะคือมันแหยงอะมันโดนทีมันก็แหยงแล้วมันไม่กล้าเล่นต่อ อ่า ดูดิ เห็นไหมเพื่อนๆคือมันแหยงมันไม่กล้ามาต่ออ่ะ คือมันต้องคายบอลมาคืนเราอ่ะดูดิ ผมบอกแล้วสเต็ปเนี้ยแม่งคือมันไม่ค่อยมีคนสอนไงคนกักมันเยอะนะแต่ผมเนี่ยบอกหมดเปลือก นี่ต้องยอมรับก่อน คือข้อมูลดีดงดีๆอะไรเนี่ยผมมีหมดอ่ะ ผมบอกให้มันได้หมด นะครับ ผมไม่มีหมกเม็ดอยู่แล้วนี่ดู เมื่อกี้เสียบก็หลอกนะ คือเสียบให้ทำให้เขาตายใจแล้วเราก็วิ่งกลับมาบอลแบบชิวๆเห็นไหม โอ้แน่นอนจริงผมบอกแล้ว แผนผมอะ แม่งสุดจริง เนี่ยแล้วก็สวนต่อเลย ได้ประตูแน่นอนลูกเนี้ย ลูกนี้นายก็ได้ประตู นี่ ผมบอกแล้วมันโดนไปทีเนี่ยคือมันจะแหยงเห็นไหม คือมันไม่กล้าครองบอลนะเพื่อนๆมันถึงกระเตะทิ้ง ก็โธ่ แผนป่าเนี่ยมันสุดยอด เนี่ยแล้วลูกเนี้ย สุดดูเตี๋ยวครับผมแล้วพอเราทำหน้าที่เกมรับได้ดีใช่ไหมประสิทธิภาพเกมรุกอ่ะเราก็จะเพิ่มขึ้นเว้ยเพราะเราได้ความมั่นใจไง นะ โอ้โหมึงแพ้เฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ อันนี้รู้มากริเบรี่รู้มากริเบรี่รู้มากไปอีก ขาหักนะ เดี๋ยวขาหักนะ เดี๋ยวเจอแหยงนะเจอป่าแล้วแหยงนะ บอกไว้ก่อน ป่าเนี่ยเล่นหนักหนักทั้งบอลทั้งคน นะ คือแบบทีเดียวเอาให้อยู่อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตัวแป๊บโอ้โหตัวก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะ เพราะเกมรับเราดีไงวันนี้เราเน้นเกมรับไงเอามาไปเปลี่ยน2ตัว มาครับผมหลังจากเปลี่ยนตัวแก้เกมมาครับผม เราใส่ตัวรุกเข้ามาเพื่อหวังทำประตูนะครับเพราะตอนนี้เกมรับเราแบบ โคตรนิ่งอ่ะนะคือมันทำอะไรเราไม่ได้อ่ะโอ้โหเหี้ยเขาไม่ทำเหี้ยอะไรเลยมากกว่า นี่แล้วก็ได้ประตูเลย เฮ้ยโอ้โหดูมาใช้สูตรเราเว้ยผมบอกแล้ว การเสียบเนี่ยมันการทำลายคู่ต่อสู้นะทำลายจังหวะ คือเมื่อกี้จังหวะสุดท้ายเนี่ยเหมือน เขาเห็นเราเป็นครูพักรักจำอ่ะ เขาเห็นแล้วเขาเสียบอ่ะเฮ้ยโอ้โหนี่อ่านเกมผิดโอ้โห โดนจนได้ครับผม แล้วดูดิก่อนหน้านี้เรากำลังจะได้ประตูอ่ะแม่ง เขาแบบเสียบเราอย่างแม่นอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งโดนศิษย์ล้างครูอ่ะ ที่ผมอุตส่าห์แบบมาให้วิชาด้วยแต่ผมโดนศิษย์ล้างครูอ่ะ ดูดิอาจารย์โดนเอาเอง วันนี้ต้องยอมครับว่าเขามีการเรียนรู้ที่ดีนะอันนี้คือพอผมสอนปุ๊บเขาทำได้เลยโอ้โหสัตว์มึงโง่เองมากกว่าว่านะ โอ้โหเหี้ยโดนยิงเลย นะแต่นี้อันนี้ต้องชื่นชมอันนี้ต้องชื่นชมจริงๆ คือเขาสามารถทำแบบ ที่เราสอนได้อะนะอันนี้น่าชื่นชมว่ะมา เราสู้กันต่อครับผมอย่างน้อยอย่างน้อยๆเขาคือลูกศิษย์เรานะ คือเขาใช้สเต็ปเราก็คือแบบ เขาคือลูกศิษย์เราตัวจริง มา ลูกศิษย์ตัวจริงกระทิงแดงมึงเสียบไปเถอะยังไงมันก็ใบแดง มันไม่มีผมบอกเลย ใครเคยแบบกดเสียบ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 แล้วโดนใบแดงหลายๆใบไม่มีถ้ามีก็คอมเมนต์มานะ คือยังไงมันก็ไม่มีอยู่แล้ว คือผมเสียบ มันหลายเกมอ่ะผมเล่นเป็นหมื่นๆแสนๆเกมอ่ะผมก็ไม่เคยมีโดนนะเว้ย ไม่เคยโดนหรอกใบดงใบแดงอ่ะเกมมันเซ็ตมาให้หมดแล้ว มีอย่างเดียวคือเน็ตกระตุกไอ้เหี้ย เน็ตไม่กระตุกทุกรอบอ่ะบ้านกูอ่ะ ถือกระแหยงถือกระแหยงนี่ถ้าเป็นเกมปกติถ้าผมไม่เล่นหนักเนี่ยคือแบบเข้าไปนะรู้มั้งไงนะมันจะไม่แหยงอะมันจะกล้าเข้า โอ้โหมึงพูดไปเรื่อยจริงไอ้สัตว์ อ้าวอย่างนี้เปลี่ยนแกนดิเปลี่ยนแกนดิโอ้โหไอ้สัตว์ แม่งยืนเฉยๆอะ แม่งยืนเฉยๆแม่งยังรับได้คือบอกเลยนะคือเล่นเกมรับอะถ้าจะเล่นแบบกูนะมึงกดยืนเฉยๆดีกว่านะมันน่าจะดีกว่า ถ้ามึงไม่วางจริงก็อย่าหาทำเด้อแบบเนี้ยโอ้โหไอสัตว์เอ้ยกูจะบ้า นี่กระชากเลยเร็วกว่าเยอะ เร็วกว่าเยอะ โอ้โหเลยไม่วิ่งต่อ นะ คือเกมรับคือมึงกดยืนเฉยๆดีกว่า นะเพื่อนๆ คือถ้ามึงไม่เพี้ยนจริงอ่ะมึงอย่าทำนะแบบเนี้ย โอเคครับก็จบแล้วสำหรับเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับผมเทคนิคดีๆหรือว่าเทคนิคส้นตีน ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับผมการที่เราเล่นเกมรับแบบนั้นดูดิคือเราทำเป็นตัวอย่างให้เขาดูนะเว้ยคือเขาก็ทำตามแล้วเขาสามารถแบบสกัดลูกยิงเราได้นะจากหน้าประตูอ่ะดูโอ้แผนนี้มันโหดขนาดไหนนะครับผม <laughs> เย้โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอาจูกรู
Corazón a la República Dominicana, la casa del merengue, la casa de la bachata. La, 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 la casa del merengue.